สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิปใหม่ คอนเทนต์ใหม่นะคะของเราก็คือเป็นเลข AngelNumber ค่ะ หลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นสายตื่นรู้แรกๆเนี่ยเราจะต้องคุ้นเคยกับการตกอกตกใจ เรื่องของการเจอสัญญาณที่เรียกว่าตัวเลข เอ้ยนี่เลขที่เห็นซ้ำๆคืออะไร จู่ๆก็สะกิดใจกับเลขเหล่านี้พวกนี้ จู่ๆก็รู้สึกว่าเลขพวกนี้กำลังจะบอกอะไรเรา กำลังจะสื่อสารอะไรกับเรา นะคะ พอเราตื่นรู้ไปเรื่อยๆ เราเริ่มค้นหาว่าตัวเลขเห็นบ่อยๆ ตัวเลขซ้ำๆคืออะไร พอเราไปเซิร์ชเราก็จะเจอคำว่าตัวเลขซ้ำๆ ตัวเลขที่เห็นบ่อยๆ ตัวเลขนางฟ้า เลขนางฟ้า เลขเทวดา อ่ะ เราก็จะเริ่มเจอคำศัพท์เหล่านี้ใช่ไหมคะ พอเจอเสร็จเราก็จะรู้สึกว่า มันจะต้องมีความหมายอะไร เราก็หาความหมาย รู้บ้าง ไม่รู้บ้าง จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง นะคะ แต่เราก็รู้ว่า โอเค ถ้าเราเห็นอีก เรารู้สึกอีก แปลว่าเป็นสาร เป็นสัญญาณ เป็นไกด์ไลน์ละ ที่จะบอกอะไรกับเรา แต่จะมีสักกี่คน ที่จะสื่อสารกับเบื้องบน กับจิตวิญญาณของตัวเอง จากตัวเลข หรือจะแค่มองผ่านๆไป หรือจะคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่เริ่มคุ้นชินและธรรมดาไปแล้ว แต่หารู้ไหมว่า AngelNumber เนี่ยแหละค่ะ คือ Guidance คือผู้นำทางหลัก คือข้อความหลัก คือวิธีการหลักที่จักรวาลใช้ส่งผ่านครูครูบาอาจารย์เทวดานางฟ้าของเรา นะ รวมไปถึง Higher Self ของตัวคุณเองก็คือตัวเราที่มิติสูงกว่า สื่อสารผ่านธรรมชาติ สื่อสารผ่านกรอบและกฎในโลกใบนี้ นั่นก็คือเวลา นั่นก็คือตัวเลข เพื่อกระตุกกระตุ้นเรา ให้เราเข้าสู่เส้นทาง ให้เรามาสนใจจิตวิญญาณ ให้เรามาทำภารกิจ ทีนี้หลายคนคงทราบมาละนะคะ ก็เกริ่นไว้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอ แต่ถ้าใครที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมาเพื่ออะไร คุณเห็นไปเพื่ออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มเจาะ เจาะลึกในตัวเลขกัน อ่านได้หลายรูปแบบ แต่หลักๆจะมีความหมายหลักๆที่ทุกคนต้องรู้ ต้องเหมือนท่องสูตรคูณ เหมือนท่องตัวเลข เหมือนฝึกอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก เหมือนฝึกอ่าน A ถึง Z เหมือนฝึกท่องเลขหนึ่งถึงสิบนะคะ ศูนย์ถึงเก้า อะไรแบบนี้แหละ แต่พอเราเป็นพวกภาษาเหล่านั้น ตัวเลขเหล่านั้นเราเป็นแล้วไง แต่พอเรามาเจอในรูปแบบของจักรวาลพลังงาน เหนือกว่าโลกใบนี้ เหนือกว่าตัวเรา เราก็เลยคิดว่ามันแปลกใหม่ มันต้องอ่านอย่างไร เพราะฉะนั้นเช่นกัน A ถึง Z กอไก่ถึงฮอนกฮูก หรือว่า ศูนย์ถึงเก้า ที่เราเรียนหนังสือกันมาเติบโตกันมานะคะ มันมีความหมายก็คือจำนวน แต่อันนี้มันมากและลึกซึ้งมากกว่าจำนวนเหล่านั้น นั่นก็คือความหมายที่เป็นข้อความเลยอะ เพราะสมัยก่อนยังไม่มีตัวอักษร ยังไม่มีคำพูด ยังไม่มีภาษาพูดนะคะ สื่อสารกันผ่าน เขาเรียกว่าอวัจนภาษาภาษากาย เริ่มที่จะมีคำพูด เริ่มที่จะมีภาษาขึ้นมา เริ่มที่จะมีตัวเลขสัญลักษณ์ลวดลายต่างๆ ใช้สื่อสารกันแทนคำพูด หมายเลขสอง นะคะ หรือตัวเลขสอง เลขสองจากที่ทุกคนเคยได้ยินได้ฟังกันมานะคะ เป็นเลขของความเป็นคู่ ความสมดุล ความเป็นสองสิ่งสองอย่างสองคน ความเป็นคู่นั่นเองอะนะคะ ความสมดุลกลมกลืนกัน เป็นความสัมพันธ์ความรักก็ได้ ตัวเองตัวตนภายในภายนอกก็ได้ หรือตัวจิตวิญญาณของคุณภายในกับเบื้องบนของคุณก็ได้ เป็นการเชื่อมโยงอะค่ะ ตัวคุณกับจักรวาล การไว้วางใจ การเชื่อถือจักรวาล หรือการเชื่อว่าไม่ได้อยู่คนเดียว การคิดเชิงบวก นะคะ ความอ่อนโยน ความสมดุล ความเมตตา เป็นพลังงานดาวจันทร์พระจันทร์ หรือเซนส์สัญชาตญาณก็ได้ ทีนี้เรามาดูเลขสองตัวเดียว สองมีพลังงานของหนึ่ง หนึ่งอยู่ด้วย คือการเริ่มต้นที่เราจะต้องเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่าง นั่นก็คือเริ่มต้นสมดุล เริ่มต้นเชื่อและศรัทธาในตัวเอง เริ่มต้นที่เราจะต้องใช้เซนส์สัญชาตญาณของตัวเองภายในเนี่ยนำทาง คุณจะต้องเริ่มต้นเห็นอกเห็นใจตัวเอง เริ่มต้นที่จะมีความสุขในตัวเอง ให้ความรักกับตัวเองให้ได้ เพราะมีพลังงานความเป็นคู่ด้วย มีพลังงานของหนึ่งด้วย คุณจะต้องไว้วางใจแล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้า นะคะ มีความกล้าและอ่อนโยนความเป็นกลาง คุณจะต้องอนุญาตให้ตัวเองนะคะ มีความสุข อนุญาตให้ตัวเองอยู่ตรงกลางได้ อนุญาตให้ตัวเองอยู่ทางสายกลางสมดุลวางใจ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขแต่เรียนรู้ความทุกข์ไม่ตัดสินใคร ส่วนเลขสอง สองตัวมีพลังงานของความเป็นสี่อยู่ด้วย และมีพลังงานของความเป็นคู่ก็คือสอง สองในสองนั่นเองนะคะ และมีพลังงานของค่าตัวเลขสี่อยู่ในนั้น คือสองเนี่ยเป็นคู่อยู่แล้วเห็นไหม แต่พอเป็นสองกับสองคุณรู้สึกว่ามันมีความหนักแน่นอยู่ในนั้น มีความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นนะ คุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็ตาม จะเหลือเชื่อ จะเซอร์ไพรส์ จะขาดความมั่นใจหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าคุณเห็นเลขสองสอง ให้คุณแบบยืดอกขึ้นมาเลย แบบเฮ้ย ฉันกำลังขาดความมั่นใจอยู่เหรอ ฉันกำลังไม่มั่นคงในตัวเองอยู่เหรอ ฉันกำลังเป็นพลังงานอะไรสักสิ่งสักอย่างอยู่ ไม่ได้ คุณจะต้องลุกฮึกเหิมขึ้นมานะคะ แล้วฮึกเหิมแบบเชิงบวก เพราะเลขสองความหมายคือเป็นพลังงานเชิงบวก สมดุลไว้วางใจคุณกลมกลืน บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะอารมณ์เสียทำตัวไม่กลมกลืนกับสถานการณ์ในตอนนั้น ให้เปลี่ยนอารมณ์ ให้สถานการณ์ให้ควบคุมอารมณ์ ควบคุมคำพูด ควบคุมสติให้ได้ นะคะ ถ้าโวยวายเผลอตัวอยู่ ให้คิดได้เมื่อไหร่ เห็นตัวเลขนี้แล้วคิดความหมายได้เมื่อไหร่ ให้คุณเงียบก่อน ไม่โกรธ ไม่อะไร แต่ขอยุติการทะเลาะก่อน นะคะ มีพลังงานของเลขสี่อยู่ในนั้น คือแบบเฮ้ยกลับมาทำตัวเองให้มั่นคงก่อน อย่าสติแตก อย่าจิตหลุด นะคะ แล้วกลับมามั่นคงในจิตใจก่อน เคลียร์พลังงานก่อน กลับมาสูดลมหายใจก่อน หลับตาก่อน ทำสมาธิก่อน หรือปล่อยให้เหตุการณ์ที่เผชิญอยู่ เรากำลังไฟ เรากำลังเถียง กำลังทะเลาะอยู่ จู่ๆเราก็หยุดพูดไป แล้วก็ เออ เหมือนสตันไปเลยก็ได้ แล้วก็ให้ฝ่ายหนึ่งเขา เขาทำบางสิ่งบางอย่างไปก่อน ทะเลาะไปก่อน พูดไปก่อน คือเราสงบจิตสงบใจเราก่อนดีกว่า พลังงานของสองและเลขสองสองนะคะ ส่วนเลขสอง สอง สอง สามตัวเนี่ยค่ะ มีพลังงานของเลขสามอยู่ในนั้น มีพลังงานของเลขหกอยู่ในนั้น ไม่ว่าคุณกำลังจะคิดทำอะไรอยู่ คุณเห็นเลขสอง สอง สอง ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับคู่อยู่ คุณกำลังตัดสินคู่ คุณกำลังไม่สมดุลกับคู่ หรือคุณกำลังหัวเสียกับคู่ ถ้าคุณเห็นสอง สอง สอง ถ้าอยู่ในเรื่องของพลังงานของคู่ ให้คุณกลับมาสมดุลในตัวเองก่อน พลังงานเลขสองคือกลับมาสมดุลในตัวเองคนเดียวก่อน เนี่ย สอง หนึ่งตัวคือกลับมาสมดุลในตัวเองคนเดียวก่อน และถ้าสองกับสองเนี่ย คุณสมดุลเป็นคู่แล้ว สมดุลกับคู่กรณีแล้ว กับผู้คนพ่อแม่แล้ว หรือ หรือสังคม หรืออาจจะแฟนเรา กลับมามั่นคงในตัวเองก่อน กลับมายืนตั้งต้นในตัวเองก่อน หยุดทะเลาะก่อน และยิ่งเป็นสอง สามตัวแบบเนี้ย คือคุณต้องแก้ไขโดยด่วนเลยนะ ต้องพัฒนาโดยด่วน ซ่อมแซมโดยด่วน หยุดกระทำสิ่งที่จะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ในภายภาคหน้า ไปทะเลาะกับเขา ไปมีอีโก้อัตตาสุดท้ายคนเสียใจก็คือเรา เพราะฉะนั้นมีพลังงานของเลขหกอยู่ในนี้ด้วย สอง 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 สามตัวก็คือหก คุณต้องกลับมา self love ตัวเองก่อนเลย พลังงานเลขหกคือเห็นอกเห็นใจ คุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างเป็นพลังงานลบให้ตัวเองอยู่ โดยการทำใส่ผู้อื่น ทำใส่คู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหยุดทะเลาะกับคนตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นคู่หรือใครก็ตาม คุณหยุดทะเลาะกับคนตรงหน้าได้ แปลว่าคุณ ปิดสวิตช์ ปิดช่องทางการด่าออกไป การ การกระทำออกไป คุณกลับเข้ามาภายในก่อน self love ตัวเองก่อน เฮ้ย อย่าเอาตัวเองเบียดเบียนตัวเองแบบนี้ อย่าเอาตัวเองทำตัวเองให้ไม่น่ารักแบบนี้ อย่าเอาตัวเองไปบริโภคร่วมการทะเลาะแบบนี้ อย่าเอาตัวเองไปทำสิ่งที่เป็นพลังงานลบๆ toxic นี่เรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่ และเราทำร้ายคู่ไปด้วยในตัว เพราะเราด่าเขา เราเถียงเขา เราตัดสินเขา เราต่อว่าเขา นั่นแหละ เราเบียดเบียนตัวเองสองเด้งและทำกับคนตรงหน้าด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเห็นสอง สอง สอง สามตัว มีสติ กลับมาอ่อนโยน กลับมาสมดุล กลับมามั่นคงในพลังงานของสองสองมั่นคงก่อน กลับมา self love เห็นอกเห็นใจตัวเอง แล้วเราจะเห็นใจคนตรงหน้าไปด้วยว่า เฮ้ย เราไม่น่าแบบทำตัวแบบเมื่อกี้เลย แล้วเราก็จะรู้สึกผิดกับที่เราทำต่อคนข้างหน้า เราขอโทษเขาเลย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเขินอาย ไม่ต้องอีโก้อัตตา เพราะพลังงานเลขสองไม่ใช่อีโก้อัตตาแล้ว เป็นพลังงานของการอ่อนโยนใส่ใจผู้อื่นใส่ใจตนเอง ทำไปพร้อมๆกันได้เลย รู้สึกผิดกับตัวเองที่ตัวเองกำลังทำพลังงานร้ายๆอยู่ให้หยุดทันที แล้วขอโทษคนตรงหน้าเลย เขาจะโกรธอยู่ เขาจะด่าต่ออยู่ปล่อยเขาเลย มันเป็นวจีกรรมของเขา กายกรรมของเขา เรากลับมา self love ตัวเองด้วยการที่เรา self love คนอื่นไปในตัวด้วย นึกออกไหมคะ คือเรากำลังด่าเขาอยู่ เรากำลังทำร้ายเขาอยู่ เพราะเราเอาเราทำร้ายตัวเองเสร็จแล้ว โดยการที่เราคิดทุกข์ รู้สึกทุกข์ เราถึงโมโหและแสดงออกเป็นคำพูดและการกระทำออกไป แปลว่าเราเบียดเบียนตัวเองไปแล้วไงคะ แล้วเราก็เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ แต่ถ้าเราหยุดพูดหยุดทะเลาะ เราดึงพลังงานกลับเข้ามาที่เราก่อน ไม่ส่งออกให้ใครละ แล้วเรามาแก้ในเรา ระงับสติอารมณ์ ควบคุมอารมณ์นะคะ รักตัวเอง self love ตัวเอง ขอโทษตัวเอง ให้อภัยตัวเอง แล้วเราก็ขอโทษคนตรงหน้า ให้อภัยคนตรงหน้า เขาจะทำอะไรต่อเป็นเรื่องของเขาแล้ว เราเพิกเฉยไปเลย วางอุเบกขาไปเลยนะคะ และพลังงานของเลขหกแบ่งเป็นฝั่งสองฝั่งก็สมดุลสามกับสาม เห็นไหมคะ มีพลังงานของเลขหก มีพลังงานของเลขสาม คือการพัฒนา คุณจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ reset ระบบตัวเอง พัฒนาตัวเองนะคะ และถ้าเป็นสอง สี่ตัวล่ะ มีพลังงานของเลขสี่อยู่ในนั้น มีพลังงานของเลขแปดอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นพลังงานเลขแปดคือ ถ้าคุณทำร้ายๆออกไป คุณจะทำอย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุด มันจะเสพติดการทำแบบนั้น แต่ถ้าพลังงานของเลขแปดที่เป็นงานภายใน คุณไม่ส่งออกพลังงานลบไปข้างนอก คุณกลับเข้ามาภายในคุณเข้าสู่สัญชาตญาณของคุณ เข้าสู่จิตวิญญาณของคุณ สงบนิ่งภายในนะคะ นึกถึงพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ พลังงานจักรวาล อ่า แล้วก็สงบจิตสงบใจในตัวเองในพลังงานของสอง สี่ตัวที่มีพลังงานเลขแปดด้วย เลขสองด้วย สมดุลวางใจ พลังงานของเลขสี่อ่ะ สอง สี่ตัวค่ะคุณ เนี่ย สอง สี่ตัวแบบเนี้ย คือมันก็มั่นคงอยู่แล้วนะคะ คือมันก็มั่นคงอยู่แล้วไง มีความมั่นคง หนักแน่นในตัวเองอ่อนโยน เข้มแข็ง และมีพลังงานของเลขแปด อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำซ้ำๆ ขอพลังงานจักรวาลช่วย ขอพลังงาน Higher Self ช่วย ขอพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์เลขแปดช่วย ทำให้มันมั่นคง กลับมามั่นคงในตัวเองนะคะ นี่คือความหมายโดยรวมคร่าวๆนะคะ ของ สอง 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 หรือจะเป็น สอง สี่ ตัวก็ตาม ทีนี้เรามาดูข้อความจากนางฟ้ากันบ้าง พลังงานของเลขสองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความ balance balance แปลว่าสมดุล สมดุลแปลว่าเท่าเทียมกัน เท่ากันเป๊ะๆ หรืออาจจะไม่เป๊ะๆ แต่มันมีความสมดุลไง สมดุลเท่าๆกันในอารมณ์ของตัวเรา ในระดับลึกในตัวเรา และระหว่างตัวเรากับผู้อื่น มันจะต้องเป็นกลาง ไม่ตัดสิน วางใจ หนักแน่น หนักแน่นและอ่อนโยน เมตตา แต่เข้มแข็ง เลข balance สมดุลนี้ทางสายกลางนี้กำลังจะบอกคุณว่า ตอนนี้ได้เวลาแล้วที่คุณเห็นเลขใดก็ตามที่เป็นสอง หรือจะกี่ตัวก็ตาม คุณได้เวลาแล้วที่คุณจะต้องกลับมา กลับมาที่ตัวเอง กลับมาทบทวนความรู้สึกข้างในตัวเองสิ กับเหตุการณ์ที่ไปเผชิญมา เผชิญอยู่ หรือกำลังจะไปทำอะไร ที่มีความกังวล ความกลัว ให้กลับมาดูความรู้สึกตัวเอง ถ้าเราเจอแล้วว่าเหตุการณ์นี้ฉันรู้สึกโกรธ กลับมาดูความรู้สึกของตนเองทำไมถึงโกรธ แล้วดูซิคุณไปคิดอะไร คุณถึงรู้สึกโกรธจนกระทำสิ่งใดออกไป ให้ดูความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะความรู้สึกใดก็ตาม ให้รีบกลับมาสมดุล กลับมาเป็นกลาง กลับมาอยู่ตรงกลาง กลับมาอยู่ภายในให้ได้ ถ้าเป็นความรู้สึกไม่สมดุลที่มันส่งออกข้างนอก ดึงกลับเข้ามาที่เรา แก้ที่เรา ถ้าเป็นความรู้สึกในเราที่มันไม่สมดุลร้อนๆหนาวๆทุกข์ๆก็ปรับให้มันเป็นกลาง พลังงานศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณเสมอ แค่คุณเตือนความจำตัวเอง คุณรีมายจิตตัวเองอะ แบบกลับมาเตือนตัวเองบ่อยๆว่าอย่าทำแบบนี้ เออ อย่าทำแบบนั้น ฉันจะต้องสายกลางสมดุลอบอุ่นใจ แล้วก็อย่าส่งพลังงานลบๆออกไปข้างนอก แล้วก็อย่าเก็บพลังงานลบๆอยู่ในตัวเรา แล้วก็อย่าไปเอาพลังงานลบๆจากข้างนอกมาใส่ตัวเราด้วยนะคะ ในสามภาคส่วน แค่นี้เอง คุณสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ คุณสามารถค้นหาเจอดูว่าตัวเองเนี่ย อารมณ์แบบใดจากการหายใจ คุณหายใจแรง กำหมัด อึดอัด ฮะ ทุกข์อยู่ แต่ถ้าหายใจเบาๆ เห็นหน้าอกตัวเองเคลื่อนไหว เห็นท้องตัวเองเคลื่อนไหว แปลว่าคุณมีสติอยู่กับตัว คุณพักผ่อน คุณผ่อนคลาย คุณสามารถรีเซ็ตอารมณ์ได้จากการดูลมหายใจตัวเอง นะคะ ก็ดูว่าตัวเองหายใจแบบใด ดูเฉยๆ ยังไม่ต้องไปติดสูตรธรรมะจากอะไรว่าต้องดูเข้า ดูออก ดูพุท ดูโท อันนั้นทำได้ก็ดีตอนทำสมาธิ แต่ตอนที่เราไม่ได้ทำสมาธิเราใช้ชีวิตประจำวันน่ะ ให้ดูตัวเองเลย หายใจแบบใด หายใจแบบไหน สั้นยาว อารมณ์เสีย หายใจปกติ พักผ่อนอยู่ ชิลอยู่ ถ้ามันหายใจไม่โอเค คุณก็หายใจให้โอเคขึ้น ผ่อนคลาย ตัดระบบความคิด สูดลมหายใจกลับมาที่ปัจจุบัน รีเซ็ตมัน พอคุณกระทำแบบนี้ได้ คุณรู้ความหมายแล้ว คุณกำลังรีเซ็ตมัน พอคุณทำมันได้แล้ว คุณก็อธิษฐานในจิต affirmation ยืนยันในจิต ยืนยันในใจของคุณ กับ higher self ของคุณในจิต คุณจะพูดออกมาหรือพูดในจิตก็ได้ คุณก็พูดว่า ฉัน ไม่ว่าฉันจะรู้สึกอะไรก็ตาม ความรู้สึกของฉันมันจะคืออะไรก็ตาม ฉันขอความรู้สึกที่สงบสุข และฉันจะขอความรู้สึกที่ใจเย็น ขอความรู้สึกที่เบาๆ ง่ายๆ ฉันขอค้นเจอความรู้สึกที่แท้จริงของฉัน แล้วฉันขอกู้คืนฟื้นฟูความรู้สึกที่มันเสียไปหรือมันกำลังไม่โอเคอยู่ในขณะนี้ ขอให้มันกลับมาสมดุลเหมือนเดิม ฉันต้องการเป็นแบบนั้น ฉันต้องการเป็นแบบนั้นด้วยตัวฉันเองด้วยภายในของฉันเอง พูดแค่นี้ พูดย้ำจิต พูด พูดยืนยันจิต พูด confirm กับจิต จิตก็คือคุณและ higher self คุณไม่ใช่ใคร ไม่ต้องไปโปรแกรมสะกดจิตสั่งจิตอะไรหรอกค่ะ สะกดไม่ได้สั่งไม่ได้หรอก แต่เราพูดกับเขาได้เพราะเขาคือคุณ คุณคือเขา นะคะ ไม่ต้องสั่งให้เขาไปทำอะไรหรอก แค่รู้ตัวว่าจิตตัวเองเนี่ยเป็นอะไรอยู่ แล้วอนุญาตคุยกับเขา ขอให้ใจเย็น สงบสุข ง่ายๆ และฟื้นฟูกลับคืนมาสู่ความสมดุลภายในฉันด้วยตัวฉันเอง ประมาณนี้เนาะสำหรับพลังงานตัวเลขสองค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกันกับตัวเลขสามนะคะ